วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อครอบครัวตระกูลแสนจันทร์ แต่ก่อนก็เคยได้ยินพระราชดำรัสของในหลวงร.9ว่า เป็นครูใช่ไหมช่วยดูแลเด็กด้วยนะ จากคำคำนั้นมาที่ได้ยินจนกระทั่งซึมเข้าไปในชีวิตก็พยายาม ทำตนเพื่อที่จะสืบสานงานท่าน นะโดยการได้ดูแลรักษาเด็กอย่างน้อยก็เป็นเยาวชน
สำหรับประเทศไทยนับตั้งแต่เริ่มกระบวนการสรรหาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจากท้องถิ่นทั่วประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ก็ได้ทำให้ความหมายของครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาได้รับการกล่าวถึงในวงกว้างและเป็นปรากฏการณ์แห่งการระดมความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างหน่วยงานด้านการศึกษาหน่วยงานราชการในท้องถิ่นกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงมหาดไทยเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการสรรหาสุดยอดครูดีจากทั่วประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในทุกๆ2 ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและแนวร่วมได้แรงสนับสนุนอย่างดียิ่งจากบุคลากรผู้เกี่ยวข้องกว่าพันคนใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้ให้เกียรติเป็นประธานและเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้การสรรหาสุดยอดครูผู้สร้างฐานและทุนชีวิตให้กับลูกศิษย์ ครูผู้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตของลูกศิษย์ให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ครูผู้ปฏิบัติต่อลูกศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิตความเป็นครู ครูผู้ทุ่มเทและเสียสละให้กับงานครูมากกว่าการเป็นครูผู้สอนโดยไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดและความยากลำบาก และครูผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนครูรวมทั้งอุทิศตนสร้างคุณูปการต่อวงการศึกษาตลอดมาด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูที่แท้จริงได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในวงกว้างซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและแนวร่วมทุกภาคส่วนเชื่อว่ายังมีครูดีที่มีคุณสมบัติสูงตามเกณฑ์เหล่านี้อยู่มากมายในประเทศไทย
ก็ไม่คิดว่า สิ่งที่เรากระทำมาทั้งหมดตลอดระยะเวลา 18-20 ปีนั้นจะส่งผล มาทำให้ครอบครัวหรือตระกูลของเราได้ รับรางวัลอันสูงส่งนี้จึง เป็นปลื้มและมีความปิติ มาก เป็นอย่างมากที่มี ต่อตระกูลของครอบครัวของแสนจันทร์ครับ
เราเป็นครอบครัวที่ เรียกได้ว่าทำงาน ใต้เบื้องยุคลบาททั้งคู่ เราคุยกันแล้วว่า เราจะทำงานด้วยความทุ่มเท ต่อ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจที่พวกเราสามารถทำได้ ค่ะ
คือช่วงที่คุณพ่อนะคุณแม่นะยังมีชีวิตอยู่ นะแต่ ถ้าวันไหนก็ตามถ้าช่วงที่ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็ฝาก ให้ลูกๆและหลาน นะทุกคนให้พึงระลึกว่านี่คือสิ่งที่นะครอบครัวของเราได้ กระทำความดี นะต่อ นะท่านในหลวงพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีของเรานี้มาตลอด นะก็ อยากจะให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบุญคุณนะของแผ่นดิน ก็อยากแล้วก็ส่งเสริม ทนุบำรุง ไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับตระกูลของเราจะต้องดูแล นะและรักษาสืบราชวงศ์ นะเพื่อที่จะให้ ราชวงศ์ ของพระมหากษัตริย์ของเรานี้คงอยู่ศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง นะไม่อยากจะให้ ด่างพร้อย นะ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำเอาไว้ นะหมดจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานและลูกศิษย์ทุกคนนะที่จะต้องดูแลรักษาสืบ ใน ความดีที่บังเกิดขึ้นในวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้